HRC Performance สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับ Haval H หก HEV นะครับ และสิ่งที่เราจะมาทำกันวันนี้ก็คือ เราจะมาทดสอบความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย กันดูนะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่นะฮะ เนื่องด้วยว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะนำรถคันนี้ไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์เกียร์นะครับผม ที่ทางศูนย์มีให้อัปเดตตอนนี้นะครับ คันนี้เนี่ยผมก็อยากรู้ว่าก่อนอัพกับหลังอัพเนี่ยความเร็วต่างกันไหม การทำงานเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวหลังอัพก็จะมารายงานผลอีกที ตอนนี้เวลาก็เที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่ามาตรวัดตัวนี้นะครับ มาตรวัดตัวที่รถเนี่ยกับตัวเกจที่เราเตรียมจะ test ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะฮะ มันเท่ากันไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเรื่องความเร็วกันก่อนนะครับ ดูตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่ม test ศูนย์ถึงร้อยอีกทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปขับวนก่อนหนึ่งรอบตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด นะครับผม ส่วนตัวนี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบเก้า เท่ากันไหม เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้ก็ ห้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราล็อกความเร็วเอาไว้เลยนะฮะ ใช้ Smart Cruise Control ล็อกความเร็วไว้นะครับ อ่า อยู่ที่เท่าไหร่นะ หกสิบ นะฮะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า มันก็น่าจะต่างกันอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ และหลังจากที่เราออกไปวนหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะดูมาตรวัดความเร็วของตัวรถนะครับ กับมาตรวัดความเร็วของเกจตัวนี้นะครับ ก็คือให้ใกล้เคียงกันนะฮะ เวลาเราเทส ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยว่าได้กี่วินาทีมันก็จะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่ามี ตัวแปรอะไรอยู่บ้างนะครับสำหรับการ test ครั้งนี้นะฮะว่าจะส่งผลต่อเวลาศูนย์ถึงร้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ การ test ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย เขาไม่น่าจะเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รถหนัก แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เรามีตัวแปรอะไรอยู่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ outside temp ของผมเนี่ยตอนนี้กลางคืนนะฮะก็จะอยู่ที่ สามสิบ องศา intake air temp หรืออุณหภูมิที่เข้าเครื่องเนี่ย ก็จะอยู่ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ ส่วนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น แปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็มาดูที่ของตัวรถนะครับ ลมยาง แรงดันลมยางตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะฮะ ประมาณ สามสิบหก แล้วกันนะครับ เพราะว่าแต่ละล้อก็ จะไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้เราใช้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้ น้ำมันนะครับ ระดับน้ำมันก็คือเต็มถังนะฮะ เพิ่งเติมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะฮะว่า ตอนนี้อ๋อเรามาดูว่าตอนนี้วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปอัพ พี ซี ยู นะครับผม ส่วน อันนี้ ผมเปิดเป็นโหมดที่สตาร์ทเครื่องไว้ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ระดับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่สูงนะฮะ เนื่องจากว่าผมเคยลองที่ ลองใช้ อี วี ธรรมดาใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว เราพยายามที่จะออกตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่อยากให้เกิดอาการ ระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาด้วยนะฮะ ก็เลยอยากให้มันดู smooth ที่สุด ก็เลยเลือกที่จะเปิดโหมดสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนที่ test ศูนย์ถึงร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าโหมดไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับว่า มันเข้าตรงไหนปกติก็จะดูแค่ว่าเครื่องยนต์ทำงานปกติดีไหมนะครับ อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิ เป็นอย่างไรนะครับ ระดับแรงดันแบตเตอรี่กี่โวลต์ ปกติก็จะใช้อยู่แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ น่าจะเป็นที่ Time Attack นะครับ แล้วก็เลือก ที่ Select Mode ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ศูนย์ถึงร้อยก็ถูกต้องนี่นะ อ๋อ Start ด้านบนนะครับผม แหมรถใหญ่จังเลยนะครับ ตอนนี้ เขตวัดเราก็บอกแล้วว่า ready to go นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมรอให้รถ โล่งๆนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความเร็วที่เราจะได้เนี่ย เวลาเท่าไหร่นะครับผม ลืมบอกอีกนิดนึงครับว่า เชื้อเพลิงที่ใช้นะครับเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับเต็มถัง แล้วก็มีน้ำหนักบรรทุก รวมคนขับด้วยนะครับแล้วก็ของจุกจิกในรถเนี่ยไม่ได้เอาออก โดยรวมก็ประมาณ หนึ่งร้อยกิโลกรัมได้นะครับรวมๆก็ประมาณนี้ โอเครถโล่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test กันเลยว่า ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองขานความเร็วดูด้วยนะฮะถ้าทันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม โอเคร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจอดดูกันว่าได้กี่วินะครับผม ในรันที่หนึ่งนะฮะก็ ครั้งแรกเลยไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวช่วยกันอ่านไปพร้อมๆกัน แปดจุดเก้าสอง นะครับผม แปดจุดเก้าสอง เดี๋ยวเราลองมา test run ที่สองดูนะครับ ใน run ที่สองเนี่ยผมจะปิดโหมดลุยน้ำนะฮะลองดูว่าถ้าเราใช้เป็น อี วี บวกเข้าไปด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ผมก็ reset เรียบร้อยแล้วนะครับ ready to go อีกแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อกี้ก็ขานความเร็วไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ โอเครถหน้าโล่งรถหลังโล่งนะครับ พร้อมครับไปครับ โอเคร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ตัดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงที่กลับรถแล้วครับแล้วเดี๋ยวจอดดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าไปใน หมู่บ้านนะครับไปจอดแล้วเดี๋ยวดูพร้อมกันว่า ได้เท่าไหร่เพราะว่ามันก็ยังกระพริบอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ยัง ไม่สามารถที่จะอ่านค่าได้นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยว ไปจอดดูพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้เปิดเป็นโหมดไฮบริดนะครับสำหรับรันที่สองนะครับเปิดเป็นโหมดไฮบริด ซึ่งผมคิดว่า เดี๋ยวเราดูก่อนดีกว่าว่าเท่าไหร่นะฮะผมก็ยังมองไม่เห็นค่าเหมือนกัน โอเคจอดเรียบร้อย ไปดูไปพร้อมๆกันครับ แปดจุดหกหก นะฮะ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับว่าเราเปิดเป็นโหมดไฮบริดไหมนะครับ หรือว่าเป็นเพราะ รันแรกเนี่ยยังไม่เคยขับมาก่อนหรือเปล่านะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่อัพ เฟิร์มแวร์ของเกียร์แล้วเนี่ยผมก็จะมา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่า ความ smooth ของเกียร์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของเวลาศูนย์ถึงร้อยอีกเหมือนกันว่าจะออกมา ต่างกันมากไหมนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกัน ตอนที่หลังอัพเกียร์แล้วนะครับผม และนี่ก็เป็นเอกสารนะครับที่เราได้นำรถเข้าสู่นะครับ ว่ามีรายการ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีเช็คระยะ สองหมื่น กิโลเมตร กับ อัพเฟิร์มแวร์เกียร์นะครับ ที่เขียนว่า ที ซี ยู นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่า ก่อนอัพและหลังอัพ อัตราเร่งช่วง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับ วินาทีจะลดลงไหมนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ โดยที่เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวแปรเหมือนเดิมนะครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้างตอนนี้นะฮะ เริ่มจากที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ของ ไฮบริดนะครับ ก็เต็มนะครับ แล้วก็มาดูที่ อ่ะ อันนี้คือ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โลกว่าๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น สองหมื่นกับแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็คือหลังจากที่ไปเช็คระยะ สองหมื่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่า อ่ะ เรามาดูตัวนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่เข้าห้องเผาไหม้นะครับ Intake Air Temp อยู่ที่ สามสิบเก้า อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา อ๋อ ลมยางอีกอย่างหนึ่งนะครับ แรงดันลมยาง แรงดันลมยางอยู่ที่ ประมาณ ประมาณ สามสิบหก แล้วกันนะฮะ น่าจะ พอๆกับเดิม แล้วก็โหมดที่ใช้เป็นโหมดสปอร์ต ช่วงเวลาเมื่อวานตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ วันนี้ขยับมาหน่อยนึงเป็นเที่ยงคืน สี่สิบสาม นาที เดี๋ยวเรามาดูเวลาของเมื่อวานกันนะครับ เวลาเมื่อวานที่ทำไว้ดีที่สุดของรันที่สองเนี่ย เดี๋ยวนะ น่าจะต้องรีวิวนะครับ ดีที่สุดของรันที่สองอยู่ที่ แปดจุดหกหก นะครับ ศูนย์ถึงร้อย นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันนะครับ เราก็จะใช้โหมดเดิม ในการทดสอบนะครับ ก็คือสปอร์ต แล้วก็ เปิด เปิดโหมดไฮบริดด้วยนะครับผม ผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าการทดสอบนี้ ไม่ได้นำไป อ้างอิงกับรถคันอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเฉพาะ รถคันนี้เพียงคันเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้จะไปแข่งกับค่ายไหนด้วยนะครับ แค่เราอยากรู้เฉยๆนะครับว่าก่อนอัพกับหลังอัพระบบเฟิร์มแวร์เกียร์เนี่ย การวิ่งหรืออัตราเร่งเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะ ก่อนอัพเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ส่วนหลังอัพแล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบนะฮะ เพราะว่าเพิ่งจะเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ หลังจากที่กลับมาจากศูนย์นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงที่ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราทดสอบในสนามแข่งหรือสนามแดร็กเนี่ยนะฮะ ที่มีฝุ่นบนถนนน้อยกว่า ก็อาจจะทำให้เวลาตรงนี้ลดลงด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราแค่จะมาดูกันคร่าวๆนะครับว่าเวลาที่ทำได้โดยทั่วไปจะเป็นประมาณไหนนะครับ งั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปข้างนอกกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดสอบกันนะครับ ให้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนว่ายังเป็นโหมดไฮบริดนะครับ มีคำว่า อี วี ขึ้นมา แล้วเราก็จะมาเริ่มทดสอบกันนะครับ โอเคสำหรับรันที่สามนะครับ ready to go นะครับ เดี๋ยวรอให้รถคันข้างหน้าวิ่งไปห่างจากเราก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รถก็โล่งแล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราอัพเฟิร์มแวร์แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพอสนะครับ แล้วก็กลับรถ แล้วก็ไปจอดดูกันนะครับ และนี่ครับเป็นเวลาของรันที่สามนะครับ หลังจากที่อัพเฟิร์มแวร์เกียร์นะครับไปแล้วนะฮะ ก็คือ แปดจุดเจ็ดสี่ วินาทีนะครับ เอ่อ ก็ไม่ได้ช้ากว่าเมื่อวานเยอะเลยนะฮะ ก่อนอัพ อาจจะเป็นที่การเดินคันเร่งของผมเองนะฮะ ที่ทำให้เวลามันเพิ่มขึ้น แต่ว่าเพิ่มขึ้นจุดศูนย์แปดวิเนี่ย ผมมองว่าก็ไม่ได้ว่าแตกต่างอะไรกันมากเลยนะฮะ ถือว่าพอๆกันกับของเดิมนะครับ ก็ไปดูเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไปนะฮะ ว่าการที่อัพมาแล้วอาจจะการต่อเกียร์ smooth มากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะช่วยในเรื่องอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สรุปได้ว่า ก่อนอัพกับหลังอัพนะครับ วิ่ง ศูนย์ถึงร้อยนะฮะ ใช้เวลา เท่าๆกันละกันนะครับ ก็ขอสรุปเป็นแบบนี้ โอเคครับ ก็อาจจะใช้เป็นข้อมูลได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ